สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องที่ว่าวันนี้ มีตม.เข้ามาตรวจอยู่ที่บ้านนะคะ คือเขาเข้ามาตรวจสอบว่าเราอยู่จริงไหม อันนี้ก็คือคนไหนที่มีสามีฝรั่ง มีญาติที่มีสามีฝรั่ง หรือมีชาวต่างชาติอยู่ในบ้านนะคะ คือว่าต่อไปนี้เขาจะมาตรวจสอบเราเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม เขาจะมาตรวจสอบเราถึงที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือพวกพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็มีพยานหนึ่งคนว่าเขามาอยู่ที่นี่จริงหรือไม่ แล้วมาอยู่มีพฤติกรรมยังไง อย่างนี้ก็เราก็ต้องเตรียมพยานไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไปเขาก็จะโทรหาเรา เสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาตรวจที่บ้าน ค่ะ แล้วก็ ถ้าคนไหนที่ แฟนหรือญาติเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็ให้รีบไปแจ้งที่ตม.นะคะ ให้ไปแจ้งที่ตำรวจตม.ว่า ตอนนี้ญาติเรานี่ได้กลับมาแล้ว กลับมาพำนักที่นี่ เดี๋ยวนี้เขาให้เวลาแค่ 24 ชั่วโมงค่ะ สมมติกลับมาถึงปุ๊บ ก็จะต้องไปแจ้ง ที่ตม.ว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ที่บ้านเราแล้ว ในวันที่เท่านั้นเท่านี้ อย่างเงี้ยค่ะ คือสมมติตอนนี้มันไม่ได้แค่ว่า เวลาเขากลับประเทศเขาแล้วกลับเข้ามาคืน แต่อันนี้ก็คือหมายความกับว่าเวลาที่ว่าเราอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไปสัก2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์หรือ1เดือนหรือมากกว่านั้น แต่ว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านเราก็ต้องไปแจ้งกับทางตม.เขาว่าแฟนเราญาติเราหรือว่าใครที่เป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในบ้านเลขที่ของเราเนี่ยได้กลับมา บ้านเราแล้วได้มาพักอาศัยบ้านเราแล้ว ต้องไปแจ้งตลอด อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันไหมคะ ไหม อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่นี่ก็คือจากตม.กาบเชิงสุรินทร์ค่ะ เขาบอกว่าเขาได้รับการแจ้งใบที่มาสุ่มตรวจจาก บก.ขอนแก่นค่ะ มา ตรวจสอบ เกี่ยวกับการพนักอยู่ของชาวต่างชาติในบ้านของเรานะคะ อันนี้ของบิวก็เพิ่งตรวจสอบเสร็จไป เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ เขาก็จะขี่รถของตม.กับตำรวจตม.กาบเชิงเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็ฝากเตือนทุกคนนะคะ แต่ว่า คือก่อนที่เราจะให้เอกสารใครก็ต้องตรวจสอบเขาก่อนว่าเขาใช่ ตัวจริงไหม อะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็108นะคะ อย่างบิวเองก็มีการสอบถามเขามีการอะไรเขาเหมือนกันว่า เขามีบัตรมีอะไรบอกกับเราไหมว่าเขาเป็น ตำรวจของตมจริงๆที่จะมาตรวจสอบเราที่จะมาอะไรเราก่อนที่เราจะให้เอกสารกับเขาให้เขาตรวจเอกสารเราแล้วก็ พยานหนึ่งคนของเราด้วยค่ะที่จะต้องก็พยานของเราเนี่ยจะเป็นใครก็ได้จะเป็นข้าราชการไม่เป็นข้าราชการเป็นแค่เพื่อนบ้านก็ได้หมดค่ะ อันนี้เขาก็มาตรวจเพื่อความเรียบร้อยอะค่ะ อันนี้ก็ฝาก บอกเพื่อนๆหลายคนเนาะ ก็อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ให้กันหรือเป็นการบอกกันล่วงหน้า เพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่เขาโดนค่าปรับไปแล้วก็คือออกไปต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาไม่ได้แจ้งที่ตม.ทราบ ก็โดนไปประมาณ 1,600 แต่เดิมทีก็คือวันละ 2,000 นะคะ เนาะ ไม่อยากเสียกระตังกันก็ต้องทำให้ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ